สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ คุณครูจะเฉลยแบบฝึกหัดเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับตรวจสอบความถูกต้องแล้วในหน้า สามสิบเก้า นะครับ วันนี้เราจะมาทำในหน้า สี่สิบ กันนะครับ ในหน้า สี่สิบ นะครับ เราจะใช้การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์นะครับ จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สร้างอาหารได้ขึ้นเอง แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ กลุ่มที่สอง ไม่สามารถสร้างอาหารได้ขึ้นเอง แต่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ กลุ่มที่สาม ไม่สามารถสร้างอาหารได้ขึ้นเอง และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ นักเรียนสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตในหน้า สามสิบแปด นะครับ มาใส่ในหน้า สี่สิบ ครับ เหมือนกับหน้า สามสิบเก้า เลย และให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะครับ ทำเป็นการบ้านนะครับ